สวัสดีค่ะ พบกับ Nut Nutcha อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน ซึ่งส่วนใหญ่ที่ซื้อมานะคะ ราคาของข้างในกล่องอ่ะ มันจะไม่ได้เท่ากับมูลค่าของกล่องที่เราซื้อมาเนี่ย แต่ร้านนี้นะคะเขาการันตีว่าของข้างในกล่องเนี่ย มีมูลค่าที่สูงกว่าราคากล่องที่เราซื้อมาแน่นอน แล้วก็เป็นของแท้ ทุกอย่างจะเป็นของแบรนด์แท้จริงๆนะคะ แล้วก็นัทเคยซื้อมาลองเปิดแล้ว 2-3 กล่องก็คือโอเคนะ ข้างในเป็นของแท้หมดเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาลองเปิดกันนี่ สั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นัทสั่งซื้อมา 2 กล่อง มีราคา 7999 กับ 4999 ก็เดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามันโอเคน่าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้เผื่อใครที่สนใจให้ไปซื้อกันนะคะ แต่ถ้ามันไม่โอเคก็เปิดเพื่อความสนุกกันเฉยๆแล้วกัน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดู 2 กล่องนี้ก่อน นี่ อันนี้นะคะก็คือกล่องที่เราสั่งมา เดี๋ยวขอดูราคาก่อนคือไหน เหมือนกล่องเล็กตัวนี้นะคะ กล่องเล็กจะเป็นกล่อง 7999 นะคะ แล้วก็กล่องใหญ่ จะเป็นกล่อง 4999 สงสัยเหมือนกันว่าทำไมราคาถูกกว่าถึงกล่องไซส์ใหญ่กว่ากัน งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้ก่อน กล่องที่มันเล็กกว่า โอเค คัตเตอร์ก่อน เป็นไรอ่ะ นี่ มาดูซิว่ามันคือ อันนี้เป็นนาฬิกานะคะ ของแท้เปล่า แต่เขาการันตีว่าของแท้นะ เราลองดูกัน อ๋อ เป็น นี่ ตัวนี้นะคะ ได้ Fitbit อะไรวะ Ultra HR เดี๋ยวเราลองไปดูราคากันนะคะ ว่าอีกกล่องเนี้ย มันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเช็ค แล้วก็มาสรุปให้นะคะ นี่คือชิ้นแรกที่เราได้ ยังไม่หมด ยังไม่หมดเนาะ ชิ้นที่สอง <laughs> นี่โดนหลอกเปล่าวะเนี่ย ชิ้นที่สองเป็นกระดาษเปียก นี่คืออะไรแถมให้มาเช็ดนาฬิกาเหรอ โอเค หมดหรือยัง เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ bubble เฮ้ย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  นี่อะไรอ่ะเอาหมดแล้วตัวนี้หมดแล้วนะคะ เราจะได้2ชิ้นในกล่อง4999นี่ เหมือนจะเป็นหูฟังนะทุกคน หูฟังอ่ะ หูฟัง JBL น่าจะของแท้นะ เพราะว่าเขาเขียนว่า นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายโดยมหาจักร ตัวนี้ทั้งสองตัวเป็นของใหม่เลยนะคะ คือยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวลองรวมราคาว่าเท่าไหร่ นี่ ยังไม่ได้เปิดซีลอะไรเลย โอเค ได้2กล่องเนี้ย ถือว่าคุ้มค่า เดี๋ยวนะลองแกะ ข้างในก่อนว่าเป็นยังไง เอาคัตเตอร์หาย อ๋อ นี่ฉีกกล่อง เป็นของแท้นะ มีสติกเกอร์สัญลักษณ์ที่บิดอยู่ นี่ ปุ๊บ เปิดมาเป็นนาฬิกาอย่างนี้นะคะ ก็ตะกี้ไปดูราคามาตัวนี้อยู่ที่ 7,900 เฮ้ย ไอชิ้นแรกเนี่ยคุ้มแล้วนะ เปิด จากเว็บของPower Buy ไปดู Power Buy มา ตอนนี้ราคา 7,900 นี่ ของแท้แน่นอนด้วย แล้วก็ รับประกันนะ มีใบรับประกันต่างๆ นี่ โอเคนะ ถือว่า ค่อนข้างดีอ่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างดี ถือว่าดีมากเลย ข้างในก็น่าจะเป็นพวก ใบรับประกันนะคะ หรืออะไรเอ่ย คู่มือแมนนวลต่างๆ คู่มือแมนนวลนะคะ แล้วก็ อันนี้ น่าจะเป็นสายเสียบชาร์จ ตัวนี้น่าจะเป็นสายเสียบชาร์จ โอเค อันแรกก็คุ้มแล้วนะ เราได้ของแท้มานะ อันนี้ ถัดไปเป็น JBL เดี๋ยวนะ แกะเลยแล้วกัน JBL ก็เดี๋ยว บอกว่านี่มีใบรับประกันนะคะ แล้วก็สแกนตัวนี้ จะได้ประกันเพิ่มอีก3 เดือน ถือว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ย อ้าว ดึงไม่ออกว่ะ แต่ อ๋อ มีสองด้าน นี่ สิ ปุ๊บ อ๋อก็ยังเป็นกล่อง นี่มันจะโชว์หูฟังนะเป็นสีม่วง เรา แกะกันเลย อันนี้ก็มีอุปกรณ์นะ น่าจะคู่มือมั้งน่าจะคู่มือ แล้วก็ โอเคค่ะก็เปิดประมาณนี้แหละ นี่ออก คนนี้ออกแล้วเนี่ย นี่น่าจะเป็นพวกสายชาร์จ แล้วก็ นี่หูฟังของเรานะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยว เรายังเหลืออีกกล่องหนึ่งนะก็ ถ้ากล่องแรกคำนวณคร่าวๆน่าจะ ตัวนี้อยู่ที่ 4,900 ตัวนั้นอีก 7,900 เป็น 12,000 เฮ้ยคุ้มค่านะนี่ เกินครึ่งเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อันนี้ นะคะ ก็สำหรับกล่องนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะยังไม่เห็นนะว่าคืออะไร ขอล้วงก่อน อ่ะ กระดาษทิชชู่ อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนาฬิกา เฮ้ยได้นาฬิกา Fitbit ไปลองแกะดู นี่เขาเป็นของมือสองป่ะหรือว่าเป็นของมือหนึ่ง เฮ้ยนี่ ได้ Fitbit Sense เดี๋ยวลองเช็คราคานะคะ ราคาตอนนี้นะคะอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทตอนนี้เราซื้ออยู่ที่ประมาณ 8,000 เนาะ เฮ้ยก็ถือว่าได้กำไรนะได้กำไร 2-3 พัน ก็นี่ค่ะเป็นตัวที่ใหม่เลย ยังไม่ได้แกะซีล เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไง ก็ทางร้านค้าเขาก็แจ้งว่าตัวนี้ค่ะ เราสามารถ ถ้ามีปัญหาเราสามารถไปเคลมกับของทางบริษัทเขาได้เลยของฟิบิ อย่างเป็นกล่องเปล่าๆเป็นสัญลักษณ์นูนๆนิดหน่อย อ๋ออยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ เอ๊ะอยู่ด้านไหนวะ อ๋อเป็นอย่างนี้ โอเค สวยงามนะสวยมากเลย นี่ ก็เดี๋ยวนัทก็ไม่แกะแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเขาไปแกะดูเอง เดี๋ยวมาสรุปการแกะกล่องสุ่มวันนี้ก่อนว่าเราคุ้มค่าหรือเปล่า ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะ ที่เราแกะตะกี้เรามี2กล่องเนาะก็ กล่อง 4999 กล่อง 4999 เราจะได้ของมูลค่าข้างในระดับ 12,000 แต่อีกกล่องนึงนะคะก็จะเป็นกล่อง 7999 ก็ได้ของประมาณ 10,000 กว่าบาท 1,900 อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขคำนวณให้ตัวนี้ ก็สำหรับณตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเราคุ้มค่าในการเปิดกล่องสุ่มมากเลย ก็ถ้าใครนะคะ อยากจะลองสั่งซื้อดูนะนัทแนะนำเป็นร้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนัททิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะ ซึ่งของเขาบอกว่าเป็นของแท้ทุกชิ้น ซึ่งเราเปิดมาหลายชิ้นแล้วก็ รู้สึกโอเคนะ เป็นของแท้ทั้งหมด แล้วก็นัทมีอีกชิ้นนึงค่ะที่สั่งมาเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเปิดเพราะตัวนั้นนะนัทสั่งมาเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวลองดู กันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า